สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ นี้จะมารีวิวนะครับง่าม เป็นง่ามหนังสติ๊ก ทู in วัน ทรี in วัน ก็ว่าได้นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเดิมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะขายแบบ ไม่มีสายคล้องนะครับ มีแค่ยางให้นะครับ ดูลักษณะง่ามนะครับ ตัวนี้จะสามารถมัด ยางแบนได้นะครับ มัดยางแบนได้นะครับ ตัวธรรมดานะครับ มัดยางแบนได้แล้วก็ใส่ยางกลม ได้นะครับ ยิงปลา ยิง ลูกแก้ว ลูก แปดมิลได้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างผมจะใช้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวอย่างตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็จะมีสายคล้องง่ามให้นะครับ แล้วก็ยางนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมัดยางแบนนะครับ มัดคือมัดข้ามหัวนะครับ ลักษณะง่ามจะจะจะมีบากให้ตรงนี้นะครับสำหรับมัดยางแบนนะครับ ครับสำหรับยิง ยิงยางแบนนะครับ ใช้ลูก ลูกดินเผาก็ได้นะครับ สิบมิลนะครับสิบเอ็ดมิล ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จับง่ามนะครับ ยิงยางแบนได้นะครับ ก็ยิงลูก แปดมิลได้นะครับยิงลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ ตัวท็อปนะครับจะพันด้ามใหม่นะครับ พันด้ามให้ใหม่ จับกระชับมือนะครับ ยืดยางง่ายนะครับ ได้ความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็น สายยางนะครับสายยางยิงปลานะครับ ยางยิงปลาได้นะครับ ลักษณะใส่ ยางก็ นะครับ ยืด ยืดมันเล็ก ๆ แล้วก็ดึงออกนะครับ เวลาเอาเข้าก็ ยืด ดันเข้านะครับ ครับ ครับใส่ยางยิงปลานะครับ ลักษณะงามตัวท็อปก็ จะพันด้ามใหม่นะครับ สีเลือกได้นะครับ สีเลือกได้ก็ตามนี้นะครับ นี่จะเป็นง่ามอัคคีนะครับ ง่ามอัคคีตัวขายดีนะครับ ตัวนี้ ก็ใส่ยางยิงปลาหรือว่าจะเป็น ยางยิงลูกแก้วแบบนี้ก็ได้นะครับ หนังรองใหญ่นะครับ ยิงลูกดินลูกหินลูกแก้วนะครับ นี่ครับ จะใส่ยางยิงลูกแก้วนะครับ ตัวนี้ นะครับยางเป็นยางหกมิลนะครับ ก็จะใส่ห้ามิลหกมิลได้นะครับ นี่ครับ ผมผมจะใช้หนังตัวนี้นะครับ เอาออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อเพื่อจะให้มันมันไม่ลื่นนะครับ เวลาเรายืดนะครับ ปกติทั่วไปเขาจะใช้ด้านมันออกนะครับ ด้าน หนังด้านด้านนี้จะเอาเข้าข้างในจับกระสุนนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจับอย่างนี้มันไม่ลื่นนะครับ นี่ครับใส่ยางยิงลูกแก้วนะครับได้นะครับ นี่ครับคือง่ามอเนกประสงค์นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ เอามานานแล้วครับแต่ยังไม่ได้ลงขายนะครับ ไม่เคยรีวิวเลยนะครับ ส่วนมากเดี๋ยวผมจะไปเน้นไปทางยิงปลานะครับ ก็เลย ง่ามตัวนี้นะครับ ก็ตัวท็อปก็ราคาเดียวกันนะครับห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ได้ง่ามอเนกประสงค์กันนะครับ จะมัดยิงลูก ยางแบนนะครับ ยิงลูกแปดมิลนะครับก็ได้นะครับ จะยิงลูกแก้วก็ได้นะครับ ลูกหินทั่วไปก็ ใช้หนังรองใหญ่นะครับ ว่าจะยิงปลาก็นะครับ มัดใส่ ยางยิงปลานะครับ ใส่เชือกนะครับ นะครับง่ามอเนกประสงค์นะครับ ก็ชุด ห้าร้อยห้าสิบนะครับ พันด้ามใหม่นะครับ มีสายคล้องมียางให้นะครับ จะเป็นยาง แบน ตัวนี้จะเป็นยางบางนะครับ เพราะผมซื้อมาใช้เองนะครับ ผมก็จะแถมให้นะครับ ว่าท่านซื้อไปก็ ถ้ามันขาดเร็วท่านก็ ไปซื้อยางหนาๆใช้นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้แต่เบอร์นี้นะครับ แต่ว่าผมจะตัดสั้นลงกว่านี้นิดนึงถ้าเราผมใช้เองนะครับ ตัดสั้นลงสักสิบเจ็ดเซนนะครับ ไม่รวมมัดนะครับ มัดมัดเสร็จให้เหลือสิบเจ็ด สิบแปดเซนนะครับ ที่ผมใช้อยู่สำหรับยางตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า มิลเองนะครับ ตัวนี้บางสุด นะครับ ถ้าจะเป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่มีสายคล้องง่ามนะครับ มันจะแถมยางให้นะครับ สองเส้นนะครับ ตัวธรรมดา ตัวนี้สามร้อยนะครับ ธรรมดาจะสามร้อยนะครับ ไม่มีสายคล้องง่ามแล้วก็ไม่ได้พันด้ามให้พิเศษเหมือนตัวท็อปนะครับ นี่จะสามร้อยนะครับ ก็สนใจก็ทักมาที่เพจนะครับ เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับนี่ช่องทางการติดต่อนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นเลย นี่ นี่ครับต่อมาทางนี้นะครับ สวัสดีครับ